จบลงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมบิ๊กแมตช์ประจำพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับศึกแย่งชิงพื้นที่ท็อป 4 ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งชัยชนะในนัดนี้ตกเป็นของลิเวอร์พูลแบบดราม่าซ้อนดราม่าโดยหงแดงเครื่องร้อนเร็วโรยยิงผู้มาเยือนตั้งแต่ 15 นาทีแรกจากเคอร์ติสโจนนาทีที่ 3 ลุยส์ ดิอาซนาทีที่ 5 และจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีที่ 15 ก่อนที่แฮร์รี่เคนจะยิงประตูตีไข่แตกได้ในนาทีที่ 40 หลังจากนั้นสเปอร์ก็ตามตีเสมอได้สำเร็จจากซนเฮิงมินนาทีที่ 77 และริชาร์ลิซอนนาทีที่ 90+3 อย่างไรก็ตามทัพไก่เดือยทองดีใจกันได้เพียง 99 วินาทีก็มาโดนเดียโก้โจตาซัดประตูชัยนาทีที่ 90+4 และจบเกมด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลที่สกอร์ 4-3 เกมนี้ลิเวอร์พูลมีการปรับเปลี่ยนทีมเล็กน้อยส่งอิบราฮิมาโกนาเต้ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมายิงคู่เวอร์จิลฟานไดพร้อมส่งฮาวิเอเลียกลับมาลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงอีกครั้งขณะที่หลุยส์ ดิอาซลงเล่นตัวจริงนัดแรกในรอบเกือบครึ่งปี แล้วก็ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลออกสตาร์ทเกมได้อย่าง perfect ไร้ที่ติโดยเฉพาะ 15 นาทีแรกที่จัดไป 3 ประตูทำเอาแฟนสเปอร์ flashback ย้อนไปเกมที่แพ้นิวคาสเซิล 1-6 ซึ่งเกมวันนั้นพวกเขาก็โดนนำไวพร้อมจบเกมด้วยการแพ้เละเทะซึ่งก็ดูเหมือนว่าเกมนี้อาจจะเป็นอีกครั้งโดย 3 ประตูที่หงส์ยิงได้ต่างก็มี story ในแต่ละประตูโดยประตูแรกที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ cross เข้ามาให้เคอร์ติสโจนยิงนี่เป็นการเข้าทำของ 2 เด็กปั้นของสโมสรและประตูนี้เป็นการแอสซิสต์5นัดติดต่อกันของเทรนต์หรือนับตั้งแต่ที่เขาปรับบทบาทมาเล่นกองกลางในช่วงที่ทีมขึ้นเกมรุกส่วนประตูที่ 2 ก็เป็นการฉลองการกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงในรอบ 6 เดือนของหลุยส์ ดิอาซหลังเจ็บยาวตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วและประตูที่ 3 ก็เป็นการปลดล็อกจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังยิงพลาดมาแล้ว 2 ครั้งติดต่อกันในเกมพบบอร์นมัธและอาร์เซนอลและเป็นการฉลองการลงเล่นนัดที่ 300 ให้กับลิเวอร์พูลซึ่งหลังจากที่ลิเวอร์พูลกระซวกไป 3 ประตูหลังจากนั้นเห็นได้ชัดเลยว่านักเตะของสเปอร์สมาธิหลุดขึ้นเกมรุกไม่ได้เป็นเวลานานก่อนจะเริ่มตั้งเกมได้ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมและเริ่มมีโอกาสได้ทำประตูอยู่หลายครั้งแต่ก็จวนไปเจียนมาจนกระทั่งอีวานเปริซิชโยกหลอกฟันได้หลังแทบหักก่อนเปิดเข้าเขตโทษให้กัปตันทีมแฮร์รี่เคนซัดด้วยขวาไล่มาเป็น 1-3 ปลุกขวัญกำลังใจให้กับลูกทีมได้ทันทีพร้อมขึ้นแท่นเป็นรองดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกที่ 208 ประตูเท่ากับเวย์น รูนี่ประตูนี้เหมือนเป็นการตบหน้าเหล่าแข้งไก่ให้กลับมาสู้อีกครั้งและก็ไม่รู้ว่าช่วงพักครึ่งไลอันเมซันปลุกใจลูกทีมมีท่าไหนถึงทำเอาลูกทีมเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งหลังเพราะสเปอร์มีโอกาสทำประตูมากกว่าเจ้าบ้านอย่างชัดเจนซึ่งครึ่งหลังพวกเขายิงชนเสาไปถึง 3 ครั้งเล่นเอาเดอะค็อปมีหนาวๆร้อนๆกันบ้างซึ่งท้ายที่สุดเกมรุกของสเปอร์ก็เอาชนะเกมรับของลิเวอร์พูลได้สำเร็จจากซนเฮิงมินและที่เจ็บจี๊ดสุดๆก็คือมาโดนริชาร์ลิซอนเด็กเก่าเอเวอร์ตันที่ยังยิงในลีกไม่ได้เลยสักประตูโหม่งตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บณเวลานั้นหากจบเกมด้วยการเสมอก็คงจะดราม่าพอแล้วทว่าเพียงไม่กี่วินาทีต่อมา ลูคัสมูลาที่ลงมาเป็นตัวสำรอง ดันแปะบอลคืนหลังพลาด มาเข้าทางดิโอโกโจตาซัดด้วยซ้ายบอลตุงตะข่ายพร้อมเสียงเฮลั่นสนามแอนฟิลด์และจบเกมไปแบบสุดแสนจะดราม่าชัยชนะของลิเวอร์พูลทำให้โอกาสการติดท็อป 4 ของพวกเขายังพอได้ลุ้นอยู่บ้างหลังเก็บเพิ่มเป็น 56 คะแนน ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 4 อยู่ 7 คะแนน แต่แข่งมากกว่า 1 นัด ตรงกันข้ามกับสเปอร์ที่ตอนนี้แทบจะหมดหวังแล้ว หลังไม่ชนะใครมา 4 เกมติด หลังอันดับ 6 ของตาราง ตามปีศาจแดงอยู่ 9 คะแนน และแข่งมากกว่า 2 นัด ในทางทฤษฎียังพอมีโอกาส แต่ในทางปฏิบัติบอกเลยว่ายากมากๆ